ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ยาบ้าคุณผู้ชมก็ยังมองข้ามไปไม่ได้ล่าสุดครับตำรวจมีการปะทะกับทางพ่อค้ายาบ้านะครับยิงปะทะกันส่งแล้วก็ยึดยาบ้าคุณผู้ชมจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ละครับสองล้านเม็ดครับ
ครับ โอ้โหนี่นี่เรียกว่าเยอะแล้วฮะ
โอ้เยอะมาก
เยอะมากครับยาไอซ์อีกสี่ร้อยกิโลคือปกติยาไอซ์ขายเป็นกรัมมาหนึ่ง หนึ่งกิโลคือพันกรัมสี่ร้อยกิโลก็คูณไปคุณผู้ชมมหาศาลมากตำรวจภูธรภาคสามตำรวจโคราชแล้วก็ชุดสืบสวนสอบสวนสภ.โนนแดงครับเขาเข้าสกัดจับเป็นรถอีซูซุสีบรอนทองคันเนี้ยพอถึงเวลาสั่งส่งสัญญาณให้หยุดผู้ชายสองคนที่นั่งมาในรถคันนี้ไม่หยุดครับแล้วก็พยายามที่จะขับหนีใช้ปืนยิงเปิดแหกทางให้ตำรวจเขาหลบไปพอถึงเวลาตำรวจเขาตั้งสติได้กระโดดขึ้นรถแล้วก็มีการยิงปะทะกัน
ครับ
คนร้ายในรถถูกยิงบาดเจ็บหนึ่งรายสุดท้ายโดนจับได้ทั้งสองรายนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไปตรวจพบยาบ้าไปสองล้านเม็ดยาไอซ์อีกสี่ร้อยกิโลกรัมโอ้เยอะจริงๆยาไอซ์ปริมาณนี้นี่เยอะมากตอนนี้เนี่ยตำรวจสอบสวนเบื้องต้นคือขนมาจากนครพนมครับและกำลังจะไปส่งในพื้นที่ภาคกลางไปถูกจับได้ที่โคราชตอนนี้ก็ถือว่ารอดที่ยาไอซ์สี่ร้อยกิโลกับยาบ้าสองล้านเม็ดไม่ได้สู่ตลาดแต่ก็ขอบคุณตำรวจและก็หวังว่าจะมีการจับได้ต่อเนื่องเสมอด้วยครับ
ครับผม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ